กับสบายดีพี่น้องสบายดีหมดสุขุสุคนสมองสบอน สบายดี FC ทางแพงพอๆกันที่เก่าพี่น้องกับซ่องพ่อน้องนำโชคพี่น้อง มื้อนี้เฮามาบ้าน หาหมอแล้วก็มีแม่เฒ่าเพิ่นรับมา อยู่ห้านเพิ่นพี่น้อง บ่ฮู้ว่าบ้านหยังพี่น้อง เป็นภูมีแต่ภูได้มาเลยพี่น้องเอ้ย ห้านค้าเพิ่นพี่น้อง
เมื่อยเนาะเฮาได้พักผ่อนเนาะ
เมื่อยนั่งรถ
มาแล้วกินข้าว
เบิ่งสังเกตอาหารพี่น้องอาหารลาว ข้าวลาว
แต่วันหนึ่งมาแต่บ้าน
ข้าวหนึ่งมาเตือนจนคืนบ่แล้วหนึ่งจนตื่นพู้น
ปิ้งไก่ก็ซื้อมาแต่บ้าน
ปิ้งไก่ก็ซื้อมาแต่ลัก35
แต่ว่าจักเฮามาจากบ้านหยังอันนี้นะ บ้านหยังเพิ่นว่า
จักบ่จัก สบายดีพี่น้องบ่
บ้านนี้ยังนี่แม่เฒ่า
มันไม่โอ๊ะไป
เจ้ากับบ้านใหม่เนาะของบ้านดิ
บ้านภู
บ้านภู
บ้านภูพี่น้องเฮามาบ้านภู เฮาผัดบ่ได้
อำเภอหยังอำเภอหนองสูง
อำเภอโน
จังหวัดมุกดาหารแบบมันออกจากโรงพยาบาลเฮามันค่ำแล้วเฮาก็เลยมาบ้านมาเช้าพี่น้อง
แม่จังหน่อย
เช้าเฮาไปลัดเอา
มื้อนั้นสิถ่ายแถวบ้านเพิ่นเนาะ มันสิเป็นจังได
มื้อเช้าเฮาสิได้มื้อ
มื้อเช้าสิเมื่อมานอนพักผ่อน
ให้บากๆแล้วมื้อแลง
มาหานเพิ่นพี่น้องหานขายเครื่องเพิ่น หมู่บ้านบ้านภูพี่น้องอำเภอ อิหยังเนาะอำเภอ โนนสูงพี่น้อง เพิ่นพี่น้อง เป็นวัดนะพี่น้องเนาะ
มาไหว้พระยามค่ำ
บ่แม่นมาไหว้แล้วเฮามาเบิ่งพี่น้อง มาไหว้เนาะ
เฮามาบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นเฮาก็ต้องมากราบมาไหว้เพิ่น
จักวัดอิหยังบัดนี้
จักเด้ มีป้าย
อารามบ้านภู
วัดนี้ก็วัดที่นครารามบ้านภู
ที่นันทารามบ้าน
โอ้ที่นันทาราม กราบพระขอพรในพระ
อยู่มุกดาหารพี่น้อง แต่ว่าบ้านภู วัดเพิ่นเนาะพี่น้อง นี่ใส่บัดนี้ อันตัวขาวๆนี่ วัดพระขาวๆนี่บ่ตัวขาวๆนะพี่น้องว่า พระพี่น้องเฮาสิพา แม่เฒ่าละมา ขอมากราบพระมากราบพระพี่น้อง
ค่ำก็มาแล้วเฮามาค่ำเนาะ
มาค่ำมาขอมาโศกขอลาภเลย มาบ้านเพิ่นพี่น้องก็มากราบมาไหว้เนาะ จังหวัดมุกดาหารพี่น้องบ้านภู
กันผู้อยู่นี่ก็บ่8 ปีก็บ่ได้ลงมาจักเทื่อ
8 ปีก็บ่ได้ลงมาจักเทื่อ ไม่เฒ่าแล้ว ข้างใน
ไหว้พระ ไหว้พระขอพรโอ้ยตกตกตก เฮามาหอดค่ำมันก็มาไหว้ค่ำนะพี่น้องเนาะ เฮากราบไหว้ตอนใดก็ได้อยู่ที่ใจเนาะ
แต่แลอยู่กุดนี่บ่
นี่พี่น้องสวยงามดีเนาะ
มันละงาม
นี่เรา
งามเนาะ
ใหม่เนาะ
ทางนี้มันละงาม
สะท้อนแสง
มาทางแท้งจีเลย
อุ้ยภูทางนั้นพี่น้อง
ทางนี้มันบ่เห็นแสงแดดแล้วนี่
พี่ ทางพี่ภูหักบ่เห็นแสงแดดแล้วงามเลย พระ
เห็นอยู่ละมามันเหลืองอยู่โมเมนมันมืด
เห็น
เป็นยัง เป็นยังไงวะ
พระพุทธไสยมงคล อ่านชื่อพระ ไปกราบไหมเฮ้ยไปจังสิไปกราบในหลัง
พระพุทธ ไสมงคล แม่นไหม
มากราบอยู่ใกล้เฮือนละสาวนี่แหล้วพี่น้องพระกะอยู่วัดนี่ก็ได้ พระใกล้วัดแล้วก็วัดใกล้บ้านไปกราบได้ไหม บ้านใกล้วัดแล้วก็วัดใกล้บ้าน เฮาได้กระเทินมาใกล้แล้วเฮาก็กราบไหว อยู่ไสเฮาก็กราบได้ไหวได้ อยู่ที่ใจเฮาศรัทธา มื้อนี้เฮาก็สินอนอยู่พี่คืนหนึงพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นเช้าเฮาจังสิกลับเมื่อบ้านหาน้องน้ำโศก ที่แรกเฮาว่าเฮาสิเอาน้องน้ำโศกมานำ บัดทีนี้ เฮาย้านมันยากแล้วก็ยากอีหลี มาผัดบัตรพอน้ำโศกผัดว่าบ่ผ่านต้องได้ไปขอใบขาวมาเพราะเฮาอยากมาหาหมอ บัตรน่ะบ่ผ่าน คันหาลูกชายมาแห่งสอกว่านี้ แต่ว่าเฮาบ่ได้มาเทื่อเดียวดอกแห่งสิได้มาหลายๆเทื่อพี่น้อง จับบ่ตอกกะยาจับโลดเอาเลย โอ้เป็นขี้ไข่เนาะ
มาคน
คัดออกเพิ่นล่างประจำได้นี่
วัดพระพุท
แล้วยังเปียกอยู่จ้ะนี่
ธไสยมงคลพี่น้อง
บ่ล่างมันเป็นไข่ของเขา
พระพุทธไสยมงคล ใหญ่เติบ
นะมองนี่โฮมสเตย์เขาเจ้านั้น
มองนี่ก็คือทรงไทยเนาะ นี่คือทรงไทยนี่
มียาคออยู่นี่หั่นเหรอ
วัดเพิ่น อันยังคือยังวัด อันนี้บ่เห็นวัดบ่เนี่ย
โฮมสเตย์ท่องเที่ยวนะ
อ้าวมันคืออยู่ใกล้กันแท้
อยู่ใกล้กันเป็นหม่องท่องเที่ยววัดนี้เขตวัดเนาะ
เวลาเขามาเที่ยวกับอันแค่นี้ก็
กลับไปบ่
กะไว้
มา
โอ้
หมงพอดวงล่ำยังอยู่บ่
มามาจี มาดีเจอ
มาดีเจอ
มาดีเจอเมอ
ดีเจอดีเจอ
มาดีเจอเมอคิดฮอด
มาดีเจอเมื่อคิดฮอด
บ้านภู นะ
บ้านภู
มาดีเจอเมอคิดฮอดบ้านภูอ๋อ ภาษาพุทธไทยเด้อพี่น้อง ภาษาพุทธไทย ไทยมาดีเจอเมื่อละคิดฮอด
กาแฟนี่ติมาก็ดีใจไปก็คิดฮอด
แมนบ้านภู โอ้หนุ่ม
มาเขาก็มาอยู่เขามากินก๋วยเตี๋ยวเขาก็มือ
เอามาเลยว่าทำประทันเนาะ
หนุ่ม หนุ่ม
นุ่มผ้าขาว
ขาว
สาวผ้าแดง
ขาแดงอ๋อ
นุ่มผ้าขาวสาวผ้าแดง
บันโฮมกันเนาะ อำพรมาล่ำเนาะ อ๋อคักอะไรคักคัก คักอะไร คักอะไรรอนี่ มันมืดแล้วพี่น้องไม่อยากเห็นไปได้
เอาเดี๋ยวว่าเป็นเดินเป็นของวัดบ่แม่นเนาะ
รัฐพัสดุสดิเขา
นี่มาแบบนี้คือหมู่เบ็ดนี่ก็มาแบบนี้ หามาประทันเนาะ
บ่ได้พอนเมื่อมานอนจังได้พอน
การฟ้อนลำผู้ไทยบ้านภู
นี่เด้ดิเด้ทางลุ่มนี่เด้เฮ้ย นี่โอ้อันนี้เนาะตัวเขาอยู่นี่อยู่นี่นี่
แม่นแม่น
นี่เนาะนี่
แม่น
นี่ นี่
ขนาด ขพรเซอร์ขนาดบุญไทยการสนสาวก็ลงมาพรน้องเขาแล้วขายของระยะ
พ่อนว่าเจ้ากะ โอ้ประตูรับแขกอันอยู่นี่ โอ้โอ้โอ้เนาะ คือบ่ได้ยินเสียงกลองเสียงอะไรอย่าง โอ้บ่ได้เจ้ง
สมในรอบๆวัดพี่น้อง วัดบ้านภู
สาวพอเลาะรอบวัด
วัดบ้านภู
เมืองยังก็ เอาเมืองแล้วไป
จังหวัดมุกดาหาร อำเภอหยังวัดเนี่ยอำเภอโนนสูง อำเภอโนนสูง ว่าละบ้านรถเมืองรถเนาะ ตำบลบ้านเป้า อำเภอหยังบัด
ตำบลบ้านเป้าอำเภอหนองสูงจังหวัด
มุกดาหาร
มุกดาหารเอ๊ะธงเขาจะเป็นเนื้อจับได้อยู่บ่
มันคือพระเลยอย่างยินดีต้อนรับ
บ่ฮู้อันนี้นี่เขาไปในนี่นี่
แม่นยินดีต้อนรับคล้ายๆก็ ไปเฮ็ดหยังบ่นี่
ถ่ายหู
ถ่ายรูปยังบ่ได้ถ่ายเนาะพี่น้อง
ถ่ายให้แน่ <laughs> จากถ่ายอยากเขาก็
ถ่ายรูปได้ไหน
โอ้ยถ่ายซื่อๆนี่
เดินวัดทางนี้แล้วมันสะอาดสะอาดแล้วเนาะ มันคือบ้านเฮาเด้
บ้านเฮาแล้วมีแต่สวน
โลกเล่
โอ้ยมีสร้างมีหมาน้ำพ่อ อันนี้นี่
อ๋อมีสร้างมีมานำเวลาบุญพระเวทนะก็ไปแห่เนาะ
โอ้เอาแห่เลาะบ้านเลาะวัด
ไปแห่
อ๋อนี่เนาะ
ภูพี่น้องภู
ข้างหน้าเขาคือตรงนี้
กำลังตื่น
สบายดีพี่น้อง
สบายดีรอบสองอีกแล้ว
ตื่นแต่งตัวกำลังสิไปกลับบ้านพี่น้อง
สบายดีสองบ่อน เพราะว่าต่อกันเลยตอนวานนี้ ตื่นแต่เช้าพี่น้อง
ตื่นเช้ามาก็ต้องสบายดีแล้ว
บ้านเขาเจ้ามีภูเลยพี่น้อง ภูอ้อมอยู่ บ้านภู บ้านเสือ
บ้านภูแบบนี้นะ
ภูเต็มอยู่พี่น้อง บรรยากาศดี ตื่นมามื้อเช้าเนาะ เห็นภูไปนั้นก็เย็นแล้วว่ะ เที่ยวตอนหน้านี่
โควิด แม่น
เอาคือฮอดไวว่ะ ข้ามา
จะทำนี่เนาะ
เอ้า คือว่าตอนนั้นคือว่าขึ้นไกลอยู่ แม่นบ่ อาสิมาอยู่ฮ้านแม่เฒ่าพี่น้อง อ้าว จากเสียงหยังพี่น้อง จะเปิดเพลงเลย คือลายแต่เครื่อง ข้ามามีแต่กระเป๋าอันเดียว
กระเป๋าก็บ่มีหยัง ขากลับนี่เสื้อผ้าก็มีอยู่นี่ นี่ก็ลัง เห็นหยังก็เอาไปเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย หน้าเพิ่นเอาให้ จักมันหยังดอก
จะเป็นเสื้อผ้าพี่น้อง
เสื้อผ้า
เสื้อผ้า มาฮอดคิวรถนะพี่น้อง จังนั้นก็เมือแล้ว นะก็เมือ
เมือแล้วพี่น้องเอ้ย
กินขนมไปละ
ลูกอม
ฮอดคิวรถประมาณจักโมงวะ 10 โมงกินเนาะ แจ้งเลย แจ้งโพด มันมีหยังก็ซื้อให้ ญาติสาวการ์ตูน ก็คือญาติเพิ่นละ
บ่แม่นญาติเด้อ ญาติข่อย
ญาติจ้ะเนาะ โดนๆ พ้อกันเทื่อเพิ่น ประมาณ 10 ปีพ้อกันเนาะ มันก็เลยซื้อของฝาก เป็นขนมพี่น้อง ข้าวต้มขนม
มันยังก็ให้เสื้อผ้านี่ละ
ตอนนี้เสื้อผ้าพี่น้อง โอ้ หลายเนาะ เต็ม
แท้
เพิ่นมาส่งแต่บ่ได้ถ่ายซ้ำพี่น้อง ถ้ารถอีกชั่วโมงหนึ่งจึงรถสิออกพี่น้องเอ้ย เครื่องเฮานี่ โอ้ย เป็นแต่อุกอ่างรถพี่น้องหลาย มาเอาเครื่องกันเลยรอเนาะ
ของเขาจะหลาย หลาย
ของเขาบ่น่ะ ก็จะมาเมือกันเลยเนาะ ของเขาหลายดีเนาะ เออ ไปสาวนี่ ก็จะเก็บภาพเพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าติดใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดี